อย่างจ่ายค่าเทอมเนี่ยมันเหมือนกับเราให้เงินเขาถึงไปจ่ายค่าเทอมได้แต่จริงๆนะคนเราเนี่ยจริงๆจัดสรรเงินนะเป็นพ่อแม่มีลูกแล้วก็เรียนด้วยกันเนี่ยปกติถ้ามีเงินไปซื้อของก็แปลว่าเงินที่ไปจ่ายค่าเทอมก็มากขึ้นนะมันก็อย่างนั้นมันอยู่ก้อนเดียวกัน
ถ้ามีเงินไปซื้อของ ก็แปลว่ามีเงินไปจ่ายค่าเทอมมากขึ้น นักข่าวมาเขียนข่าวก็คุยกันใหญ่เลยสรุปพ่อแม่ได้เงิน ลูกได้เงินกันแน่เพราะว่าจ่ายช่วงอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปี
ค่ะ
ก็ยังเป็นดราม่าอยู่ดราม่าไม่จบครับคุณผู้ชมครับเงินหมื่นเฟสสามซึ่งรัฐบาลจะแจกให้กับกลุ่มอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีเมื่อวานเนี่ยแก้ข่าวไปแล้วว่าค่าเทอมเนี่ยจ่ายไม่ได้นะ
ค่าเทอมค่าน้ำค่าไฟไม่ได้
วันนี้กลายเป็นประเด็นดราม่าอีกอ้าวค่าเทอมไม่ได้ค่าน้ำค่าไฟไม่ได้แต่ไปซื้อเหล้าซื้อบุหรี่กลับซื้อได้ มีคำอธิบายเรื่องนี้จากรัฐมนตรีคลังคุณพิชัยชุนหวชิระ อธิบายอย่างนี้ครับ มันอยู่ที่การจัดสรรเงินไงเพราะมันอยู่ในก้อนเดียวกัน ถ้าพ่อแม่มีเงินไปซื้อของก็แปลว่าเงินที่ต้องจ่ายค่าเทอมก็มีมากขึ้นไง แล้วก็อธิบายเพิ่มเติมด้วยว่าคือเราไม่ได้ให้เขาไปซื้อเหล้าจากร้านขายเหล้านะ ร้านค้าที่ขายของเฉพาะอย่างเนี่ยอย่างเช่นขายเฉพาะเหล้าเฉพาะบุหรี่เราไม่ให้เข้านะ แต่ถ้าบังเอิญร้านค้าขนาดเล็กขนาดใหญ่ที่เข้ามาในโครงการแล้วมันมีมุมเล็กๆขายบุหรี่ไม่ได้ขายเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้มันก็โอเค อยู่ที่การจัดสรรเงินไง
จริงแล้วเนี่ยเราคงไม่ต้องไปให้ไปซื้อเหล้าจากร้านขายเหล้า ไม่ไปซื้อ ร้านทองซื้อทองร้านทองแต่ว่าถ้าเราไปกำหนดอย่างนั้นเนี่ยมันมีบางร้านเนี่ยนะครับเขาขายของ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยแล้วก็มีมุมเล็กๆอย่างเงี้ยเราบอกห้ามเข้าร้านนี้เลย ก็จะเหนื่อยดังนั้นเราก็เลยมากำหนดแล้วกันว่าร้านประเภทไหนก็เลยจะมีร้านขนาดเล็กขนาดใหญ่แต่ร้านไหนที่ขายเฉพาะพวกอย่างนั้นเราไม่ให้เข้าถ้าเผอิญเนี่ยเขาจะมีบุหรี่เล็กน้อยอยู่ในร้านตรงนั้นนะครับไม่ได้ขายเป็นเรื่องเป็นราวอย่างนั้นก็โอเคจริงๆไอ้ระบบอย่างนี้เนี่ยนะครับถ้าหากว่าเราวางแอปทางรัฐในระยะยาวเนี่ยเราเชื่อมไปถึงกับภาษาทางนั้นเขาเรียกว่ารู้ว่าสินค้าที่ไปซื้อเป็นประเภทไหนก็เรียก point of sale พี โอ เอส ครับอันนี้ระบบนี้มันยังมันยังครอบคลุมไปไม่ถึงนะครับมันก็ต้องค่อยๆปรับอย่างจ่ายค่าเทอมเนี่ยมันเหมือนกับเราให้เงินเขาถึงไปจ่ายค่าเทอมได้แต่จริงๆนะคนเราเนี่ยจริงๆจัดสรรเงินนะเป็นพ่อแม่มีลูกแล้วก็เรียนด้วยกันเนี่ยปกติถ้ามีเงินไปซื้อของก็แปลว่าเงินที่ไปจ่ายค่าเทอมก็มากขึ้นนะมันก็อย่างนั้นมันอยู่ก้อนเดียวกัน
ถ้ามีเงินไปซื้อของ ก็แปลว่ามีเงินไปจ่ายค่าเทอมมากขึ้น นักข่าวมาเขียนข่าวก็คุยกันใหญ่เลยสรุปพ่อแม่ได้เงิน ลูกได้เงินกันแน่เพราะว่าจ่ายช่วงอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปี
ค่ะ
ก็ยังเป็นดราม่าอยู่ขณะที่อีกมุมหนึ่งคุณไหมสิริกัญญาวันนี้ก็ตั้งเป็นคำถามบอกว่าเอ๊ะมันแปลกๆนะที่เลือกกลุ่มอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีแล้วให้เหตุผลว่าเป็นผู้ตื่นรู้ทางเทคโนโลยี มันก็แค่ใช้พร้อมเพย์สแกน คิว อาร์ Code จ่ายไม่ใช่หรอ
ค่ะ
ทำไมถึงกับต้องเป็นผู้ตื่นรู้ทางเทคโนโลยีด้วย เขาวิจารณ์กันว่านี่เป็นการซื้อเสียง New Voter ล่วงหน้านะหากเป็นจริงอันนี้รับไม่ได้
มันก็เป็นการเลือกที่แปลกประหลาดนะคะว่าทำไมถึงต้องเป็น สิบหกถึงยี่สิบ ปีนะคะตัว Digital Wallet เนี่ยมันไม่ได้สำหรับตัวผู้ใช้งานเนี่ยมันไม่ได้มีความสลับซับซ้อนอะไรเลยนะคะใครก็ตามที่ใช้พร้อมเพย์เป็นนะคะยิง คิว อาร์ Code เป็นสแกน คิว อาร์ Code เป็นก็สามารถใช้ได้แล้วนะคะดังนั้นเนี่ยมันไม่มีเหตุผลใดๆที่จะต้องใช้ผู้ตื่นรู้ทางเทคโนโลยีเท่านั้นนะคะหรือว่าคนอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีในการที่จะต้องมาใช้งานนะคะดิฉันก็เลยคิดว่าประเด็นมันก็คงอยู่ที่ตัวงบประมาณที่อาจจะไม่เพียงพอที่จะใช้ภายในปีงบ หกแปด นะคะทำให้อาจจะต้องใช้ขยายไปจนถึงงบปี หกเก้า ก็เลยจะต้องมีการซอยออกมาเป็นเฟสเฟสนะคะถ้าเราดูจากกรณีก่อนหน้าทั้งสองครั้งที่มีการแจกเงินสดเนี่ยก็คือมากกว่า สองหมื่น ล้านทั้งคู่นะคะขนาดเม็ดเงินใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยยังไม่ทำให้เศรษฐกิจกระดิกได้นะคะ จี ดี พี ตกเป้านะคะซึ่งก็ไม่แปลกใจที่รัฐบาลก็เลิกพูดแล้วเรื่องกระตุ้นเศรษฐกิจเช่นเดียวกันนะวันนี้เนี่ยก็พูดไปเรื่องของการเตรียมคนเข้าสู่ยุคดิจิตอลนะคะคนก็บอกว่าสรุปแล้วเนี่ยเป็นการซื้อเสียงล่วงหน้าสำหรับ New Voter หรือว่า Young Voter หรือว่าเป็น เป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งรุ่นใหม่ๆหรือเปล่านะคะดิฉันคิดว่าถ้าถ้าเป็นจริงเนี่ยมันเป็นเรื่องที่รับไม่ได้นะคะที่จะใช้เงินภาษีของประชาชนทำการแบบนี้นะคะ
ในฐานะที่เป็นภาษีของประชาชนทั้งหมดก็จะปกป้องอย่างสุดใจคุณใหม่ว่าอย่างนั้นนะครับ